ไม่มีอะไรจะดีล้ำเลิศ เท่ากับจิตที่สงบแล้ว ความสุขก็ดี เกิดจากความสงบเป็นความสุขดีอย่างยิ่ง ความสบาย ที่เกิดจากความสงบแล้วสบายอย่างยิ่ง ความสะอาดสุจริต ที่เกิดจากความสงบแล้วสะอาดสุจริตอย่างยิ่ง ความดับทุกข์ดับร้อนทั้งปวง ที่เกิดจากความสงบแล้ว เป็นความดับทุกข์ดับร้อนทั้งปวงได้เป็นอย่างยิ่ง ดังนี้เป็นต้นไม่มีอะไรที่ จะประเสริฐกว่าดีกว่า เป็นกุศลกว่า ตลอดจนถึงทางพ้นทุกข์ไม่มีอะไรยอดเยี่ยมเท่ากับทางความสงบ ความสงบคือสมาธิ อย่างหนึ่ง ฌานอย่างหนึ่ง สมาธิ ได้แก่การ พิจารณา หรือกำหนดรู้ เช่นกำหนดรู้ว่า ผมขนเล็บฟันหนัง แท้จริงเป็นของโสโครกเป็นของปฏิกูลไม่สะอาด เช่นฟัน แม้เราจะแปรงฟันทุกวันทุกวัน เวลาฟันมันหลุดมา สกปรกมีกลิ่นเหม็น รู้อย่างนี้และรู้ทั่วทั่วไปในกาย ทำใจให้สะอาดสงบได้การพิจารณา คือพิจารณาตามความจริงว่า ผม ที่ต้องรู้ว่าผมเป็นของปฏิกูล เวลาเราเผาขนที่ถูกตัดโกนมาแล้วผมไปเผามันเหม็น แสดงว่าน้ำหล่อเลี้ยงในผมนั้นเหม็น พิจารณาต่อไปว่าผมเกิดจากอะไร เกิดจากที่ไหน ก็หมายความว่าผมนั้น เกิดที่บนศีรษะ มีแผ่นหนังบนศีรษะ มีช่องรูของผมที่เกิดมาจากภายในซึ่งภายในอะไร เต็มไปด้วยของไม่สะอาด มีน้ำเลือดน้ำหนองปุพโพโลหิตชุ่มแช่อยู่ ผมก็ดูดเอาปุพโพโลหิตเหล่านั้นมาหล่อเลี้ยง ทุกสิ่งทุกอย่างปุโพโลหิตคือน้ำเลือดน้ำเหลือง เอามาหล่อเลี้ยงในความเป็นไป คนเราถ้า ไม่อาบน้ำมาวันสองวันขนก็ดีผิวหนังก็ดีผมก็ดีเหม็น ที่จริงสิ่งที่เหม็นนั้นมันออกมาอยู่อย่างต่อเนื่อง ไม่มีอะไรจะไปห้ามกันมันได้ แม้ตายแล้วมันยิ่งของเหม็นก็ออกมามากขึ้น จนหมดไปเหลือแต่กระดูกล้วนๆแล้วก็สลายไป สรีระร่างกายของคนเรานี้ จึงเป็นเหมือน กองอสุภะ กองหนึ่ง คือ สิ่งของที่เน่าเปื่อยผุพังเหม็น กองหนึ่ง แต่ ถูกปกปิดไว้ ด้วยการคอยล้างคอยทำความสะอาดอยู่เสมอ มันเลอะมาก็อาบน้ำชำระร่างกายฟอกสบู่ไป กลิ่นสบู่มันหอมได้เดี๋ยวเดียวมันก็ค่อยจางไปแล้วกลิ่นเหม็นก็ออกมาอีก เพราะความเหม็นนั้นมันอยู่ในภายในภายในเต็มไปด้วยของไม่สะอาด มังสังคือเนื้อนะหารูคือเอ็นทั้งหลาย อัฐิคือกระดูกทั้งหลาย อัฐิมินชังเยื่อในกระดูกวักกังม้ามหาได้ยังหัวใจ ยักกนังตับกิโลมะกังผังผืดปัปผาสังปอดปีหกังไต กิโลมะกังผังผืดยักกนังตับหาได้ยังหัวใจวักกังม้าม ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ไส้น้อยไส้ใหญ่ ล้วนแต่ ปฏิกูลทั้งนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้พิจารณากลับไปกลับมากลับไปกลับมา คือพิจารณาบ่อยๆเข้ากลับไปกลับมาเข้าก็จะเห็นของปฏิกูล เหมือนกับเราเดินไปแล้วทำของตก ของเล็กๆตก เดินเที่ยวหนึ่งกลับไปย้อนมาอีกยังหาไม่เห็น ย้อนกลับไปกลับมากลับไปกลับมาก็จะพบ เมื่อมันตกอยู่ตรงนั้น ฉันใด การพิจารณากลับไปเกสา ถึงมัทเกมัทลุงคัง และธาตุน้ำถึงมุตตังน้ำมูด กลับถอยหลังถึงเกสาถึงปิตังน้ำดีธาตุน้ำ มัทเกมัทลุงคังถึงเกสา กลับไปกลับมากลับไปกลับมามากเข้า จิต ที่ไม่สงสายไปภายนอก ก็จะสงบขึ้น เมื่อสงบขึ้น ก็จะเห็นสิ่งที่พิจารณานั้นตามความเป็นจริงในส่วนจิต ตามองเห็นวัตถุภายนอก จิต ฝึกดีแล้ว มองเห็น สิ่งภายใน พร้อมด้วยธรรมะที่บุคคลอบรมดีแล้วคือฝึกดีแล้ว จะเห็นชัดเจนความเป็นจริงของสภาพของร่างกาย และของ กองร่างกระดูกร่างเนื้อที่เราอาศัยอยู่ในขณะนี้ ถ้าจะเปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่ง เวลานี้เหมือนกับว่าเราไม่มีบ้านอยู่ เราไปอาศัยห้องส้วมห้องหนึ่งอยู่ เพราะฉะนั้นจำเป็นเหลือเกินที่เราจะต้องชำระห้องส้วมให้สะอาด เพื่อไม่ให้เหม็น เผลอไม่ได้เผลอมันก็เหม็นมาอีกแล้วก็ต้องล้างกันอยู่เสมอ กายนี้ก็เหมือนกัน ต้องล้างกันอยู่เสมอ ทำความสะอาดอยู่เสมออันนี้เป็นความจริงจริงอย่างนี้ จริงอย่างที่เรียกว่ามีอยู่เรื่อยไป ไม่หมด หนึ่ง จริงเหมือนกันทุกๆคน สอง จริงอยู่ร่ำไป สาม อดีต ปัจจุบันอนาคต จะมีร่าง กองร่างนี้อีก ก็เป็นจริงอย่างนี้ และต่อไปคราวใด เกิดร่างนี้เกิดขึ้น ต้องมีสิ่งปฏิกูลเหล่านี้ตามมาเสมอไป ไม่มีอะไรที่จะ ชำระให้หมดจดไปได้ แม้จะทำบุญสุนทานมากมายเพียงใด ก็ตาม เกิดมามีร่างกองนี้แล้วต้องมีของปฏิกูลมีกลิ่นเหม็น จะไม่ให้เหม็นมีทางเดียว ทำให้พ้นจากกิเลสหมดความเวียนว่ายตายเกิด ไม่ต้องอาศัยร่างนี้ ไม่ต้องอาศัยห้องส้วมนี้อีกต่อไป จึงจะหมดกลิ่นปฏิกูล การทำความสงบทางจิต พุทโธพุทโธที่เรานึกอยู่นี้ หนึ่งเพื่อให้เกิดความสงบ สองเพื่อให้จิตใจเกิดความผ่องแผ้ว สามเพื่อให้เกิดปัญญาความเฉลียวฉลาด สี่เพื่อให้เกิดบุญกุศล ข้ามถึงธรรมะเข้าสู่ธรรมะชั้นสูงสืบต่อไปจนฝ่าพ้นทุกข์ อันหนึ่งที่เราได้ปฏิบัติบวชเรียนเป็นพระเป็นเณร กันอยู่ในปัจจุบันนี้ เรียกสั้นๆว่า ตามรอยพระพุทธองค์ คือพระพุทธองค์ แม้เป็นกษัตริย์ ยังไม่ติดอยู่ในสุขแห่งกามสุข เพราะเห็นทุกข์ความไม่ยั่งยืน จึงออกบวชฝึกจิตให้สงบ เมื่อสงบแล้วใช้ปัญญาจนถึง ตัดกิเลสได้ แล้วมีเมตตาสั่งสอนประชาชนให้รู้เห็นตามความเป็นจริงมาจนบัดนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราดำเนินตาม ก็เรียกว่าดำเนินตามรอยพระพุทธองค์ พระพุทธองค์เสด็จไปแล้วทางบุญ เราก็เดินตามทางบุญ พระพุทธองค์เสด็จมาแล้วพ้นจากทุกข์ เราเดินตามรอยก็จะพ้นจากทุกข์ไม่วันนี้วันหน้า ภายภาคหน้า ตามแต่กำลังแห่งความเพียรสติปัญญา ของตน ซึ่ง เป็นทางที่ประเสริฐสุด พระพุทธเจ้าทรงเป็นตัวอย่าง ในการปฏิบัติในการดำเนินชีวิตในการเพื่อความพ้นทุกข์ ไม่มีใครที่จะแสดงปฏิบัติด้วยความยอดเยี่ยมเหมือนพระพุทธองค์ เพราะฉะนั้น เรานับถือเคารพพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ ควรบูชาพระองค์การบูชาพระองค์นั้นต้องปฏิบัติบูชา บูชามีสองอย่างคืออามิตรบูชาได้แก่ นำดอกไม้ธูปเทียนกราบไหว้บูชา อย่างหนึ่ง สองปฏิบัติตามศีลตามสมาธิตามปัญญาจนพ้นจากกิเลส เป็นการบูชาอย่างหนึ่ง การบูชาสองประการนี้พระพุทธเจ้าเรียกปฏิบัติบูชา ว่าเป็นการบูชาอย่างยอดเยี่ยม คือปฏิบัติในศีลในสมาธิในปัญญา เราทำสมาธิทุกครั้งได้บุญทุกครั้งถือว่า และยังได้บุญคือปฏิบัติบูชาด้วย เราทำสมาธิทุกครั้ง ทำให้ใจของเราหยุด จากการคิดชั่ว มากบ้างน้อยบ้าง ตามกำลังสติปัญญา เราทำสมาธิทุกครั้ง ชื่อว่าแสวงหาความสุขที่ถูกต้อง เราทำสมาธิทุกครั้งชื่อว่า แสวงหาปัญญาเดินทางเข้าสู่ปัญญา เมื่อบุคคลเดินทางเข้าสู่ปัญญาได้เต็มรูป นะเป็นรูปธรรมของปัญญาแล้ว ก็พ้นจากทุกข์ทั้งปวง ต่อนนี้ไป พึงตั้งใจบำเพ็ญสมาธิภาวนา อบรมจิตของตนภาวนาพุทโธพุทโธที่เคยปฏิบัติมา อดทนและปล่อยวาง จากความเมื่อย นั่งให้นิ่งๆอย่ายุกยิก ยุกยิกกายครั้งคราวใดใจก็ยุกยิกด้วย หวั่นไหวกายครั้งใดใจก็หวั่นไหวด้วย พยายามประคองกายให้นิ่ง นั่งตัวตรงดำรงสติให้ตั้งมั่น เกาะพุทโธพุทโธให้ตั้งมั่น ด้วยความมีสติอย่าเผลอ เมื่อเรามีพุทโธเป็นที่นึก ไว้ในใจอยู่เสมอไม่พลั้งไม่เผลอแล้ว เรียกว่าเกาะพุทโธอยู่ ในที่สุดก็จะเกิดความสงบได้ แล้วก็จะรู้ได้โดยตนเอง การทำสมาธิยากอยู่ตอนที่จะถึงสมาธิ ครั้นเมื่อถึงสมาธิย่อมเห็นย่อมรู้ครั้นเมื่อรู้แล้วเห็นรู้แล้วเห็นแล้ว เป็นกำลังอย่างมหาศาลที่จะพา ตัวเราให้มีความเพียรมีความเอาใจใส่เป็นพิเศษสำหรับการปฏิบัติเองด้วยตนเอง ก่อนที่จะถึง จึงต้องมีความอดทนมีความต่อสู้มีการใช้ปัญญา มีการจดจำคำสอนของพระพุทธเจ้าไปปฏิบัติจนเห็นแนวพบแนว คือความสงบ ต่อนนั้นไปก็จะไปได้ตนเองเหมือนกับว่า เราเดินทางมาพบทางแยกหลายทางไม่รู้จะไปทางไหนยิ่งจะถูกต้องตามที่เราจะไป เมื่อมีคนชี้บอกแล้วว่าไปทางนี้ พอรู้ทางแล้วเราก็ไปของเราเองได้ จิตเมื่อถึงสมาธิแล้ว เราก็ไปสู่ความสงบแล้วก็ความสงบก็จะเป็นอย่างไรเราก็รู้แล้วเห็นแล้วปฏิบัติได้ต่อไป เพราะฉะนั้นจงพยายาม นั่งให้นิ่งให้ตรง ตั้งจิตใจให้แน่วแน่นึกถึงพุทโธด้วยความมีสติอย่าเผลอ หายใจ ให้เบานึกเบาๆให้เบาที่สุดกายเบาใจก็จะเบา กายเบาใจเบาใจก็จะสงบเป็นอยู่อย่างนี้ต่อนนี้ไปจงตั้งใจบำเพ็ญสมาธิภาวนาต่อไป